Yeah, you gonna come tomorrow, no?
ใช่ไหมที่นี่นะ This store BCLH
อุโมงค์อัด
เกาะอะไรเขาไม่รู้อ่ะหาทำไปเรื่อยมันไม่มีลูกค้าไง
Little bit. No.
สวัสดีครับผมบอลลินจาก BKK Inc ครับBKK Inc ก็เป็นร้านสักที่ค่อนข้างจะมีชื่อสำหรับชาวต่างชาตินะครับ ก็เรามีช่างทั้งหมด 7 คนครับแต่ตอนนี้เหลือช่างที่ทำงานประมาณ 3 คน ก็จะมีช่างบอลมีผมบอลลินแล้วก็มีพี่แฮกสักอยู่ข้างล่างตอนนี้ ก็ตอนนี้ ลูกค้าที่เคยมีอยู่ก็ น้อยลงครับเพราะว่าโคโรนาไวรัสเนาะที่รู้ๆกันแล้วก็ ส่วนมากคนไทยเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยสักกันเท่าไหร่ช่วงนี้เพราะว่าเป็น ยังไงอะคนก็เริ่มเก็บตังค์นะไม่กล้าใช้เงินกันเท่าไหร่ส่วนมากก็จะมีแต่คนที่อยู่ในระดับที่เงินเดือนที่สูงถึงจะสักกันที่นี่เนาะแต่ก็ ผมก็ยังพอมีงานอยู่เรื่อยๆบ้างครับช่วงนี้ ยังพอประคองไปได้อยู่
พูดถึงเรื่องการสักก็ถ้าเริ่มจากสมัยก่อนก็จะมีแต่พวกสักยันต์ไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับในสังคมเท่าไหร่จะมีแต่พวกนักเลงอันธพาล เท่าที่รู้มานะครับ ก็จะเป็นประเภทพวกนี้ จะมีพวกสักยันต์กัน แล้วก็ต่อมา เริ่มมีวัฒนาการเริ่มแบบว่ามีการออกแบบดีไซน์ ให้ร่วมสมัยมากขึ้น เริ่มเป็นแฟชั่น เริ่มเป็น ที่ยอมรับในสังคม แล้วก็เริ่มมีคนสักใน หลากหลายอายุ เพศ หลากหลายสไตล์มากขึ้นอะไรเงี้ย